ประจำบ่
บ่เคยหาประจำผู้ยังขึ้นมาแบบสบายสบายเลยเราเฮ็ด
โดย
โอ้
ใช้ทาง
เรียบร้อยไปตักอีก เต็มทางลายเฮือนฮักได้เลย อันบ่มีเงินนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้ คือกันกับคนตาบอดบ่มีเงินนี่ก็ได้ เนี่ย โอ้แต่ก็บาปแท้อันนี้ อ่าๆสุกแล้วลูกซีมึงดูตอนมันน่ะซีมึงดูหา ซีมึงดูมีหมักทั่วว่าซื้อหมักทั่วยันว่าตำหมักทั่ว เป็นยังไงลูก
จาง
จางหั่นนะแม่ว่าอยู่พดขอกจางพดจางเข้มมา ทุกมื้อ
โดย
เออไปหย่มซอยแล้ว
โดย
โอ้เจ้าบ่ได้มีบ่กระโตกตีนนะ
บ่มี มีแต่กระตุก
เอาให้เลยบักล่ะว้าวให้เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไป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  ไปเบิ่ง เตะงาไม้แก้มไม้ โอ้ยผู้เฒ่าอ่ะยังเลย มาอับ มาอับละ โอ้ระวังหวดหัวได้เฮ้ย
จับดี
ระวังระวัง โอ้โธ่ เอา
กินแต่บ่เปิดดูเอ้ย
โอ้กินข้าวแซ่บอยู่
มันแซ่บ
กินได้แม่เจ้าน่ะบ่กินน้ำหมูบ่ เบิ่งเบิ่งเฮาซีมน้ำสีมือน้องน้ำฝนเด้อแซ่บอะไร
แซ่บอร่อย
โอ้เบิ่งเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ แกงแจ่วกันนี่เออเตอเป็ดนัว โอ้ใส่ลายแซ่บลายเส้นน้อยเส้นน้อยมันแกงไว้ เอาเพชรดิบก็ล่างไว้ด้วยล่ะ เจ้าบ่ได้มีตู้เย็นบ่
บ่มี
โอ้ น้องเพิ่นบ่ได้มีตู้เย็นพี่น้องเอ้ยแนวกินแนวอยู่ก็เน่าแล้วเนาะ ผักหอมซอยใส่ เบิ่งดูมันสุกเลยซีมเบิ่งเด้อ
โดย
ซีมเบิ่งมันแซ่บแล้วก็ มันบ่ยากดอกไก่น้อย กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยคันอยากกินหลายแนวก็ว่าเจ้าก็ท่านได้กินข้าวบ่จักมื้อนี้บ่
กินแล้ว
กินแต่เช้าพู
โดย
ข้าวเที่ยงท่านได้กินแม่นบ่
ยัง
นี่ผู้ดีต้มไก่ก็ตำหมักทั่วเลย น้องเพิ่นพี่น้อง ทางสบุญบ่มีผู้ถือกล้องให้ บุกอ้ายบ่สบายนอนพักอยู่รถบ่เจ็บหัวว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็เลยให้น้องน้ำฝนโซ่สีมือ แม่บุญถ่ากินแม่บุญ <laughs> อาชีพของสีมือลูก ค่อยใส่ น้องเพิ่นบ่ได้มีตู้เย็นพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นเอาฝากระจาดมาแล้วบ่ลูกน่ะ
โดย
เพิ่นสิอ้ามแอมมานี่ติ
โดย
เพิ่นสิแอมข้างนี่ก่อนติ
โดย
โอ้ นี่เด้พี่น้อง ทางนี้ก็ปวกกินเบิดเด้อันนี้น้ำฝนเลยระวังได้อันนี้
โดย
ย่านปวกย่านนั้นว่ามอแต่นั่งอยู่หั่นนะบ่แน่เนาะอ๋อ มันสิรดเด้อันนี้ตอกนี่ เนี่ย
โดย
มันสิกินเบิดเด้อันนี้เนี่ย
มันหลุดแล้วข้างนั้น
ว้ายน้องเอ้ยขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่อ้าวผู้เราสิหาน้ำขึ้นระวังเด้อระวังคันไดหักเด้เฮ้ย
เคยหับขึ้นมาประจำบ่
บ่เคยหาประจำผู้ยังขึ้นมาแบบสบายสบายเลยเราเฮ็ดโอ้
โดย ใช้ทาง
เอาเข้ามาเข้ามาเอา
วางหั่นน่ะ ขอยับเข้ามาอีก
เอาเข้าไปมาซอยกันพี่น้องเนาะใครดอก
นี่น้ำมันนี่มันรถแดงที่ลัง
เอ้า
บ่ได้มันก็นอนมันยังใหม่เด้
มันยังใหม่เด้หากะ2-3มื้อเอง
มันยังใหม่หอมได้ได้น้ำฝนเอ้ยกินได้
เลย
เขาใช้ไปได้ไหน
เทไว้น้ำกันแหละเดี๋ยวมันก็นอนทั้งก้อนลูกเรียบร้อยไปตักอีกเต็มทางไรเฮือนฮักได้เลย <laughs> โอ้โอ้ยน้องเอ้ยพูน่ะเราซ้อนใส่แล้วเฮ็ดแต่พ่อท่านได้ตายหัวน้ำฝน
โดย
โอ้ยพูน่ะพี่น้องเอ้ยสิแหละคนเฮาบ่จักคุมเหตุคุมสร้างเนาะคันเฮ็ดก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็บ่มีเงิน มันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยคันบ่มีเงินนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้คือกันกับคนตาบอดบ่มีเงินนี่ก็ได้ เนี่ยโอ้แต่ก็บาปแท้อันนี้สุกแล้วลูกซีมึงดูตอนมันน่ะซีมึงดูหะซีมึงดูมันบ่แซ่บก็ตืมใส่ใส่แล้วบ่ส้มมะขาม
ใส่แล้ว
บ่จักว่าเรามีหมักทั่วว่าซื้อหมักทั่วยันว่าตำหมักทั่วเป็นจังไดลูก
จาง
จางหั่นนะแม่ว่าอยู่พดคอกจางพดจางเข้มมา เอาปาดใส่เด้อมึงเด่นนี่โอ
โดย้
จาง
โดย
เป็นนัวได้นัวอยู่บ่
นัวอยู่แต่ว่าจาง
แต่จางเกลือเอาใส่อันนี้จะบ่ได้มีรสดีบ่
บ่มี
กัดเพิ่มรสดีลงไปมันสิแซ่บเลย
โดย
เอาใส่มักเด่นนะบ่แม่นซีมแต่น้ำไหนซีมตอนน้ำ
ชิมน้ำก็หูแล้ว
บ่ เอายันตอนมันบ่เปื่อย
<laughs>
พาแท็กซี่เชียง เบิ่งสิไปบอกแม่ตู้แล้วเตรียมกินกัน แม่เอ้ย เดี๋ยวฉีดย่อพาข้าวลงกินอยู่ตารางเด้อ กินข้าว เราหาเครื่องให้ลูกหลานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอีละ เดี๋ยวสิกินแต่ติดต้มไก่บ่ บ่ตามบ่หมักทั่ว
แล้ว แต่แม่ แม่สิกินตำบักถั่วบ่
บ่ ว่าแม่น่ะบ่ยากลูก ย่านแต่ซุมเจ้าหั้นแหละ
อ๋อ
ซีมเบิ่งดูตอนมัน คันมันเปื่อยแล้วก็ปรุงลูกเอ้ย เออ ย่านว่าสุกแต่น้ำตอนมันบ่เปื่อยได้ ย่านว่าจุมเจ้าอยากตำสู่ผู้เฒ่าเพิ่นกิน
ผู้เฒ่าเพิ่นคือสิบ่อยากดอก กินประจำ
โอ้ กินทุกมื้อติ
โดย
เออ อ่ะ กินแต่ต้มไก่ก็ได้ซะ เป็นจังได๋บาดนี้
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
โดย
เอาแซ่บกันสุกแล้วก็ปรุงแล้วเฮ้ย ปรุงแจ่วแล้ว ลงผู้เฒ่าได้เพิ่นนั่งถ่าอยู่ ทางพุ่นต้มหน่อไม้อยู่ก็บ่เป็นหยัง กินตัวนี้ถ่า
โดย
ต้มหน่อไม้บ่เสี่ยงมาจึงจัดการทางนั้น หมดเลยโห โอ้เด้อ ถอกใส่รถ โอ้ โยมไปมันแห้งแดงเนาะ โอ้ คันเฮาบ่โยมเรื่อยมันแห้งอันแดงแล้วต้องโยมทุกมื้อ
โดย
เออ ไปโยมซอยแล้ว โอ้ ขึ้นหอมกุ้มๆ บาดนี้ เอ้ย ละยันหม้อดำเราอะ กินข้าวบ่อีหล่านะ มาแต่แข่งฝนบ่ สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดี
เออ อย่าลืมสระหัวเด้อ
โดย
เออ ยันเฮาเกิดนั่น เป็นจั่งใดแซ่บแล้วบ่ แจ่วน่ะแบ่งไว้ถ้วยหนึ่งต่างหากเด้อลูกเด้อ
โดย
บัดบ่าวเสียงเพิ่นมาจั่งเอาถ้วยนั่นให้เพิ่น อีหล่า อีหล่าเสื้อเขียว สบายดีป้าลุงก่อนลูก ผู้นี้อยากอายๆ อันนี้ แม่บุญเปลี่ยนโฉมให้ใหม่ ตัดผมคักปานหยังบาดนี้ เรียบร้อยติ
โดย
เออ เธอ อ่ะ กระโตกเด้ มีแต่กระโตกมีบ่
โดย
โอ้ เจ้าบ่ได้มีบ่กระโตกตีนนะ
บ่มี มีแต่กระโตก
ผ้าอีโต้ก็บ่มี กระโตกตีนก็บ่มี
โดย
กระทะก็บ่มี บัดจักหน่อยซื้อของมาหลายว่าเฮือนฮักคืออันสาวแตวบ่แฮงแล้ว <laughs> ฮะ ตักลูกละ เดี๋ยวลงถ่าอยู่ตารางเด้อ
โดย
ป้า ทางพี่ยังต้มมาใหม่ยังบ่สุกอยู่ โอ้ แม่นบ่ เปิดเบิ่งดู โอ้ บ่เป็นหยัง สุกนำหลัง กินนำหลัง ต้มไก่สุกก่อนกินก่อนเพิ่นว่า
มีอยู่
หนาบ่แม่
น้ำ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
กินเนี่ย
เออเพิ่นต้มเพิ่นจะแก้มแจ้ว
เดี๋ยวจึงไปชง
มีแต่หามเตียงแล้วเขามานั่งกินอยู่ในพี่
มีน้ำกิน
เป็นจังได๋ทั้งน้องแตวลุกแล้วบ่
บัตรเติมเงินมีแล้วนี่
ยังบ่ลุก เรายังเจ็บเนาะกระบาดเรา
มาไว้เด้อกินข้าวพร้อมกัน
โอ้เราคือสิเจ็บแฮงเนาะแต่อีบาปเรา
เพิ่นชูเผ็ดชูกินเนาะ
กี่ชิวคือสิเจ็บกระดักกระดอแต่เนาะ <laughs> โดยอะยังไงเนาะ
พาไป
เพิ่นเอาเตียงหามเตียงกินข้าวหม่องใดเนาะลงมาหาทางว่าตุนเป็นจังใดเนาะ
โดย
คือลี่อยู่ห่มแท้
ไปดีเด้อ
ทีมงานไปไทยเบิดเด้เราอยู่ผู้เดียวมานี่
ตกได้ที่ฝน
อันนะ <laughs> กระบะกระเบาะเรา
ฝนตก
มันบ่ได้เซิงในอันนั้น
ตกเดินที่เด้
โอ้ เออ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 ไปกินข้าวน้ำกัน
ฮะ
น้องน้ำฝนต้มไก่อยู่
ได้ยังกิน
ต้มไก่
เอ้า
ว่านี่เพิ่นกินลาบซีนเด้มื้อนี้ก็เลยเอาไก่มาต้ม
เรียนมาซั่นก็
แม่นให้เพิ่นกินข้าวเที่ยงท่านได้กินนะ
บ่
ไปกินน้ำกันเด้อว่าตุนเด้อ
ไปเดี๋ยวบนเดี๋ยวเฮาไปน้ำหลัง
อ่ะโดยโอเคโอเค
โดยสบาย
โดยอ่ะทางบ่ตุนโดยน้องอันนี้เพิ่นเป็นยังไงเนาะนอนเนาะได้
จะได้ไปฝนเพิ่นเนาะ
บ่มีหางไม้
เตียงตัวไหนตัวเตียงตัวไหนอันนั้นคือ
ที่ว่าได้
มันแม่นบ่ขี้ซิวแม่นฟรีบ่
หมอคลินิกเพิ่นบอกว่าเป็นปีนั่นแหละ
เป็นฟรีเนาะ
ร่างละ
เป็นฟรีได้ปกตินี่บ้าน
มันจุ่มไปเรื่อยมันบวม
เจ็บเราลูกเนาะ
ฟรี
โอ้เดี๋ยว
ลูกทีแล้วมันบวมเป็นขึ้น
โอ้โดยโอเคจ้ะเด้อโดย
เอาเดี๋ยวตามไป
โอเคโอเค เดี๋ยวเอิ้นทั้งสาวจ้อยไปกินน้ำกันสาวจ้อยเอ้ยไปเด้อไปกินข้าวเด้อเป็นจังไดเด้ไปกินข้าวน้ำกัน ไปกินข้าวน้ำกันพ่อกับแม่ไปกินข้าวน้ำกันมันจังแซ่บอาการหนักได้ทั้งสาวจ้อยเนาะไปเฮ็ดหยังกันนะกินข้าวไปกินน้ำกัน มันจังแซ่บหลายกินกับหยังน่ะนะว้ายกินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บได้
ฟังเวลาเลย
ไปกินต้มไก่น้ำกันเด้อมาเอิ้นได้ไอ้นี่เอาให้เลยบักล่ะว้าวให้เลย
ไว้ด้า
ไปอ่ะมาเอิ้นเพิ่นไปกินข้าวไปเด้อพ่อสาวจ้อยเด้อเราเป็นนักเลยทั้งน่ะว้าผู้ทางพุ่นหามเตียงเลยพี่น้องเอ้ยมาเอิ้นทางบ่อตุงกับสาวจ้อยหามได้อยู่บ่อันนั้น
โอ้ยอยู่เช้าไม่ไหน
โอ้พี่น้องเอ้ยตายตายตายไปบ่ทันช่าง
อันนั้นเถอะร่างเถอะทางนาทีเลย
เอาไปบ่ทันช่ำบาดนี่โอ้ย เอา
เป็นน่ะ
เบิ่งเบิ่งซอยแน่ซอยแน่ <laughs> ว้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไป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  ระวัง เตะยาไม้แข้งไม้ โอ้ยผู้เฒ่า โอ้ระวังอีละ
เป็นน่ะ
บ่วิดซ้ำบาทนี่เอาขั้นใดออกก่อน เอาเอาเอา นะเฮาก็ซอยคือกัน อ้าวบัดนี้อ่ะโอเค
ทางไหน
เพิ่นสิกินข้าวหาพลายมาเซ็ตลูกหลาน หาพลายมาเซ็ต เซ็ตเซ็ตลูกเซ็ต
เอามาตั้งนี่เลยได้น้ำหัน
โอ้มันยังเราไปเอาน้ำมาใช้อะนะ
อยู่ในบ้าน
ซื้อน้ำตุกเท่าไรอะนะ
6,000
6,000โอ้น้ำกินพี่น้องเอ้ย เซ็ตเซ็ตแล้วจังเอาสาดปูนั่งกินข้าว มันยังมาขายยังอะนะขายหน่อไม้ทงเท่าไรอะนะทง10,000 <coughs> พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอหน่อไม้สดๆใหม่ๆบ่
ไม่หามานี่
โอ้
ไม่ไรครับ
เออเออเออ หน่อไม้ไร่โอ้ ถุง10,000บ่ โอ้ ถุง10,000เอามาขายเดี๋ยวข่อยสิซื้อซอย สองถุง20,000บ่
นั่นแหละ
โอ้เอาขายถุง 10,000
มาขึ้นอันนี้นะคะ
นะเอาลงมาปูกินข้าวแล้วก็จังกู้มันเด็กน้อยเหยียบมันสิกำเพิ่นมา ปูจับเจือลูก โอ้โหได้สาดใหม่มาปูกินข้าววันนี้เป็นจะแซ่บอีดอก ปูทั้งพื้นได้ขึ้นนะ ทั้งพื้นไม่ขึ้น แมน แมน เต้าไปสิเออมันจังสุด โอเค เนี่ยเลย มาอับ มาอับละ โอ้ระวังหวดหัวได้เฮ้ย
จับดี
ระวังระวัง โอ้โธ่ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย ว้าต้มไก่กำลังฮ้อนๆมามาว่าให้ตามมักทั่วเพิ่นว่าผู้เฒ่ากินทุกมื้อว่าซั่น มามามา หลายคนจะคือบ่ตักอีกผ้าหนึ่งบ่ลูก
มา
มามาขึ้นมานั่งกินแม่เฒ่า พากันล้างมือกินข้าวเด้อ เอิ้นมากินนำกันหมดทุกคนนั่น ล้างมือลูก ดอก
เด็กน้อยเพิ่นสิให้กินต่างหาก
ราคาหลานเราว่าซั่น เอากินเจ้าก็ได้ กินลูกกิน เอา นี่เด้ สองพาพุ่นกินนำกัน
เด็กน้อยสิให้กินเพิ่นกิน
โอ้ อันนี้แต่งให้เด็กน้อย
โดย
เบิ่งแน่ ห่อใบตอง เอาแกะเบิ่ง หนึ่งชั้น จักชั้นฮะ
สาม
สาม สามชั้น สี่ชั้น บักยม
เอา อันนี้ เอา เอา นี่
เอามาแม่เฒ่า
หน่อยมา มากิน
เอาบ่กินบ่ แม่นั่น แม่สาวจ้อยนั่น พาหลานบ่ บ่กินบ่อันน่ะ บ่กินบ่เจ้า เอาเข้ามาล่ะ
หมุนไปมา อย่าไปเต้น อย่าไปเต้น มา
มาเด้อ กินข้าวเด้อนะ บ่นำกัน โอ้ เด็กน้อยเพิ่นกินอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ บัตรตอนจ้า
สีมือน้องน้ำฝนได้นี่
แซ่บอยู่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เข้ามาได้แม่ แม่เฒ่า อวยเข้ามา
แม่มา
จะได้แม่เฒ่า
อันนั้นเราคือบ่มากินนำพุ้นน่ะ
บ่ได้กินไก่
โอ้ แม่เฒ่าบ่กินไก่ แล้วเป็นหยังอะนะ
ย่านคัน
โอ้ ได้กินส้มหมูได้แม่เฒ่า
ส้มหมูเด้
ส้มใบตองนะ นะ ส้มหมู
ส้มใบตอง
คำหนึ่งนะ
ส้มใบตองหลายกว่า
ส้มใบตองพี่น้องเอ้ย
อ่อนเยอะเลย ให้ได้ไปหน่อย
เอาอยู่
จ้าน่ะ
กินมา ฮะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กินแล้ว แล้วเฮากินนำนะ เชิญตามสบายนะ
แม่บ่กินบ่
กินลูก กิน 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 กินนำกัน กินนำกัน
แซ่บๆ นัวๆ
กิน
เป็นไงเด็กน้อยคนนั้นนะ
แล้วจะกินข้าวจากลูกสาวจอย แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
แซ่บอร่อยกว่า
แซ่บอร่อย โอ้ ทั้งแซ่บทั้งอร่อยเนาะ
จะได้ทั้งดาวอีก เอาลูกทั้งดาว
จะกินได้เลย เอากินได้เลย เดี๋ยวมื้ออื่นกินอีก
กินแต่บ่เปิดดูเอ้ย
โอ้ กินข้าวแซ่บอยู่
มันแซ่บ
กินได้แม่เจ้าน่ะ บ่กินนำหมู่บ่ เบิ่ง เบิ่ง เฮาซีมนำสีมือน้องน้ำฝนเด้อ แซ่บอร่อย
แซ่บอร่อย
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง แซ่บ แซ่บ แซ่บ
สีมือดีวะ
ได้ผัวเจ้าได้เท่าไหร่
เพิ่นกินแล้ว เพิ่นกินตำบักถั่ว
ตาย บ่ได้กินข้าวจำลาพ่อสาวจอยนะ
เบิ่งลองดู
เอากิน กิน
นี่บอลตัวนี้มี
กินข้าวเด้อ
ไม่มี แม่ไป
จักว่าอยากเข้าว่าจัก โอ้เรามาขายหน่อไม้เบิ่งเอาเงินค่าหน่อไม้ให้เราก่อน
ดอกบ่ไหน
เราบ่กินข้าวน้ำโมว่าเจ้าน่ะ
มันก็ยาก
อ่ะ ถุง10,000ติ
นะ
ขอบใจขอบใจอ่ะ โอ้
พอเสียงเพิ่นมาพอดีเลยไหม
ใส่โอ้โอ้โอ้ บ่เสียงเรามาแต่ซื้อไม้บ่ เอากินมันอิ่มก่อนลูกเลยจัง จะได้สิเป็นลมเป็นแรงก่อน
เออตกโลกครับเลย
หมดใหญ่จะล้าง
นางแต๋วเพิ่นบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ กินข้าวบ่ได้
เราเจ็บคางเรากินบ่ได้หาให้ซุมเจ้ากินเฮาก็อิ่มแล้วเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮากินน้ำหลังดอก
ใจไว้น่ะ มันจะเลือกให้
ไม่แต่ ไม่บอกก่อน ที่มือไม่รู้แอมเลยไปแอม ก็ไปร้อยดิ
แบบ
สีมือเราเองล่ะว่ะ
อร่อย
แซ่บอร่อยผู้เฒ่าก็ว่าอร่อยคือกัน
อร่อย
เช้านี่กินกับหยังเช้านี่
กับไปปะ
ตอนนี้กินกับคั่วสิ้นที่ลุงเฮิมเพิ่นเรือว่านนี่
วันนี้ก็กินต้มไก่
ไก่ต่อ
กินให้มันอิ่มๆมันจะได้มีแห้ง
ตอนมาเดี๋ยวนี้
ลูกเชียงก็เชียงหลวง
เอาลีกแล้วเรากินน้ำแล้วว่ะ
กินกินกิน
กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินหลายคู่หลายคนมันจังอิ่มเนาะ
อร่อย
แซ่บอร่อยผู้เฒ่าก็ว่าแซ่บอร่อยคือกัน โอ้
โอ้นี่ชดบวงช่องอันเลย
เออซ่อนซองเลยว่ะ แซ่บอหลีกินซองบวงซ่อนกันเลยว่ะติเออ
แซ่บหลายเนาะ
เลยปู่ทางพ่ออันสาวจอยอุ้มหลานไปแล้วหลานเราให้ ผู้เฒ่ามาดิ้นน้ำกันกินข้าวกินน้ำจะได้แซ่บๆเนาะ อ่ะตามสบายเด้อวันนี้เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อหน้าพุ่นแหละสิมีกินไม่อีกมื้อนี้ก็กินซำนี้ไปก่อน บอกทางน้องอันน้ำฝนเพิ่นว่าอัน ให้ตำมักทั่วน้ำว่ะ
บุญก็มา
มาคือเก่าหั่นแหละ จื้อเฮาอยู่บ่เฮามาคู่มื้อก็ได้
บ่ได้ยังนี่
เราบ่ได้ยินกะย่าแล้วดอกเราก็จื้ออยู่นั่นแหละ ผัดผู้ผัวผัด เราไปไสซะ ไปแล้ว
เพื่อน
โอ้คือบ่ให้เรามาเอาลูกท้าแต่ลูก
บ่ยังบ่เสียงเพิ่นอยากให้เพิ่นจับ
โอ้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 
เพิ่นเฮ็ดดอกไฟยังบ่ทันแล้วอยู่เทิง
โอ้ต่อดอกไฟบ่ นะสันใดกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยสบุญกาเดี๋ยวสิจบคลิปก่อนเนาะแล้วเฮาก็สิกินคือกันหั่นแหละเดี๋ยวปล่อยเพิ่นกินข้าวก่อนนะกินข้าวกินน้ำซะเด้อบัดนี้เด้อจบคลิปก่อนขอตัวก่อนเด้อน้องน้ำฝนเด้อ โดยจังใดก็ดีใจนำได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
โดย
นะ เฮาก็อิ่มน้ำเพิ่นกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวสบุญก็กินลังคลิปพุ่นดอกเนาะบ่มีผู้จับกล้องทั้งลูกชายก็ นอนบ่สบายกินยานอนอยู่รถพี่น้องเอ้ย FC ว่าสบุญมากับไผว่ามากับลูกพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ลูกมัน อยู่รถบ่สบายพอได้มาเป็นหมู่แม่บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ อ่ะสบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อโดยอ่ะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญก็สิขอตัวก่อนให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะสบุญก็ ซื้อแนวกินแนวอยู่มาพี่น้องเอ้ยโอ้มาจากในสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวก่อนพี่น้องเนาะขอตัวลาว่าจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ มาพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี